โบราณเขาถึงพูดไงครับให้นอนเยอะๆดื่มน้ำอุ่นกินอาหารย่อยง่ายอันนี้จริงครับหลายคนมักจะลืม factor เนี้ยแล้วก็เปลี่ยนหมอไปเรื่อยๆบอกไปหาหมอโรงพยาบาลนี้แล้วกินยาไข้หวัดไข้หวัดใหญ่แล้วไม่ดีขึ้นขอเปลี่ยนหมอช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่ระบาด ไม่แปลกที่โรงพยาบาลเตียงจะเต็มคนไข้จะมาเยอะมาก มีอะไรที่เราต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องไข้หวัดใหญ่ถ้าเราหรือคนในบ้านเรามีใครติดไข้หวัดใหญ่ วันนี้เรามาลองดูกันครับ สวัสดีครับหมอวินัยครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าผมพูดช้าไปสามารถเพิ่ม speed เป็น 1.5 ผมเชื่อว่าเราจะไม่ตกหล่นเรามาเริ่มกันเลยครับนี่ก็เป็นฤดูฝนเหมือนทุกๆปีไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดธรรมดาแล้วก็ไวรัสอื่นๆไม่ว่าจะเป็นไรโนอะดีโนนะครับก็จะระบาด คนไข้ก็จะมาโรงพยาบาลด้วยเรื่องไข้ปวดเมื่อยน้ำมูกเจ็บคอไอ เสมหะในลำคอ แต่หนึ่งในนั้นคือไข้หวัดใหญ่ที่จะทำให้คนไข้มาโรงพยาบาลเพราะว่าไข้สูงปวดเมื่อยตามตัวบางคนไข้สูงมากนะครับจนกินข้าวไม่ได้นะครับโดยเฉพาะคนไข้ตัวใหญ่ น้ำหนักเกิน หรือคนไข้ที่ผอมมากๆหรือผู้สูงอายุหรือกลุ่มเสี่ยงอื่นๆเช่นเบาหวานโรคไตโรคตับโรคหัวใจโรคปอดหรือคนไข้ที่กินยากดภูมิคำถามอยู่ที่ว่าถ้าเราไม่มีเตียงนอนล่ะเราจะทำยังไง เรามาดูกันเมื่อถูกวินิจฉัยว่าเป็นไข้หวัดใหญ่หรือแม้กระทั่งไข้หวัดอันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องทำ อันดับแรกเลยครับ คือ ยาที่จะต้องมีก็คือยาอะไรครับยาลดน้ำมูกถ้ากรณีคุณมีน้ำมูกไหลยาแก้คัดจมูกกรณีมันมีอาการคัดจมูกปวดแน่นบริเวณจมูกนะครับอันที่3คือยาลดไข้นะฮะการกินยาลดไข้จะช่วยบรรเทาอาการลดไข้และปวดเมื่อยนะครับอันที่4ก็จะเป็นพวกยาละลายเสมหะอันที่5ก็อาจจะเป็นพวกยาฆ่าเชื้อถ้าจำเป็นย้ำนะครับไม่ใช่ไปขอหมอยาฆ่าเชื้อจำเป็นกรณีนี้ก็คืออะไรครับคือเสมหะหรือน้ำมูกเราเหลืองเขียวปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆหรือแพทย์ตรวจร่างกายแล้วสงสัยว่ามีการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับย้ำเรื่องยาฆ่าเชื้อคือไม่แปลกหลายๆคนจะไปซื้อยาฆ่าเชื้อ แม้กระทั่งเภสัชเองเนี่ยมักจะชอบจ่ายยาฆ่าเชื้อแรงๆแรงไปถึงออกเมนตินแรงไปถึงคราวิดนะฮะปัจจุบันมันจ่ายหนักขึ้นเรื่อยๆ ผมไม่รู้ว่ากระแสการควบคุมยาฆ่าเชื้อเนี่ยไปถึงไหนแต่ว่า มันเป็นค่านิยมละ ร้านไหนจ่ายอะม็อกซี่ถือว่าโหลมากนะครับก็จะแข่งกัน ใช้ตัวนี้ดีใช้ตัวนี้ดีอันนี้ต้องระวังนะครับซึ่งผมเชื่อว่าผู้เกี่ยวข้องเขาก็รณรงค์การควบคุมตรงนี้อยู่อันนี้เวผ่านย้ำนะครับคนไทยมีพฤติกรรมการซื้อยาฆ่าเชื้อกินเองเยอะนะครับโดยเฉพาะคนรากหญ้า อ่ะต่อนะครับ สุดท้ายคือยาต้านไวรัส ยาต้านไวรัสเนี่ยก็หนีไม่พ้นกลุ่มพวกโอเซลทามิเวียนะครับ จริงๆอาจจะมียี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ มาสู่สิ่งที่เราจะต้องใส่ใจ มากกว่ายานะครับ คือการปฏิบัติตน หลายคนมักจะลืม factor เนี้ยแล้วก็เปลี่ยนหมอไปเรื่อยๆ บอกเอ๊ไปหาหมอโรงพยาบาลนี้แล้ว กินยาไข้หวัดไข้หวัดใหญ่แล้วไม่ดีขึ้นขอเปลี่ยนหมอ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ย้ำทีๆผมเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยแพทย์ทุกโรงพยาบาลก็จ่ายยาโอเคนะครับ จ่ายยาดีกว่าผมด้วยซ้ำบางคนนะครับ แต่ปัจจัยที่เขาไม่หายเนี่ยจริงๆเราต้องไปดูนะ หลายรายเนี่ยได้ยาก็จริงพักผ่อนวันสองวันก็ไปทำงานละนะครับ หลายรายเนี่ยพักผ่อนก็จริงแต่ก็ยังกลิ้งมือถืออยู่ หลายรายเนี่ยพักผ่อนก็จริงก็ยังกินน้ำเย็นนะครับ กินพวกของหวาน กินพวกน้ำอัดลมนะครับ หรือกินอาหารรสจัด กินอาหารที่ไม่ระวัง หรือกินอาหารแสลง ย้ำอีกทีนะครับว่าเวลาเราป่วยโรคทางเดินหายใจเนี่ยอาหารการกินเนี่ยมีส่วนมากๆ โบราณเขาถึงพูดไงครับ ให้นอนเยอะๆ ดื่มน้ำอุ่น กินอาหารย่อยง่าย อันนี้จริงครับ ดื่มน้ำเยอะๆครับ 2-3 ลิตร ถ้าไม่มีข้อห้าม นอนให้มากให้มากที่สุดครับ ปิดมือถือ ปิดแท็บเล็ต ปิดโทรทัศน์ ถ้าเป็นไปได้ก็แค่อ่านหนังสือ แต่อย่าไปกลิ้ง แล้วก็ 3 ครับคือกินอาหารย่อยง่าย หลีกเลี่ยงอาหารอะไรครับ พวกจัดทอดมันกะทิหวานน้ำแข็งเห็นไหมครับ อาหารย่อยง่ายเป็นพวกข้าวต้ม ตุ๋นอย่างเงี้ย ผักต้ม กินน้อยๆกินบ่อยๆ กินของร้อนก็จะทำให้เราเสียเหงื่ออาจจะหายเร็ว โอเคนะครับ อันนี้ย้ำเลยนะครับ ไม่ผมยังงงอยู่ว่าปัจจุบันวัยรุ่นเนี่ยมาตรวจด้วยเรื่องไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็ถือแก้วน้ำอัดลม หรือบางคนถือแก้วอะไรครับ กาแฟน้ำแข็งเต็มเลยครับ แล้วมาบอกเนี่ยหมอเจ็บคอเป็นหวัด ผมก็มองว่าเอ๊ะทำไมเขายังมีความเข้าใจยังไงเอากินไม่ได้เหรอหมอน้ำแข็ง กินน้ำเย็นไม่ได้เหรอผมว่าผมพูดในหลายๆคลิปละนะครับ ก็จริงๆแล้วไม่ควรนะครับ คอมันกำลังอักเสบ ถ้าเราโดนของเย็นๆเลยเนี่ย โดยเฉพาะน้ำแข็งเยอะๆ มันจะเป็นตัวกระตุ้นนะครับ กระตุ้นให้เมือกเนี่ยมันเหนียวนะครับ กระตุ้นการอักเสบได้ง่ายนะครับ งั้นพยายามให้กินอาหารนิวทรัลหรืออุณหภูมิห้อง ขอย้ำเรื่องการเจ็บคอหน่อย เนี่ยหลายรายก็จะมาปรึกษาด้วยเรื่องเจ็บคอ เจ็บคอมากเลย หลายคนไม่รู้นะครับ เจ็บคอเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ใช่แค่มาจากการติดเชื้ออย่างเดียวนะครับ ก็มาจากอาหารการกินของเรา อย่างวันนี้เนี่ยผมมีคนไข้มาปรึกษาด้วยเรื่องไข้หวัด แต่รู้สึกว่ากินยามาแล้วเนี่ยยังเจ็บคออยู่เลยหมอ ผมก็เอ๊ะดูยาเขาก็ทุกอย่างก็ดีนะ แต่ซักไปซักมาเป็นไงครับ เมื่อคืนไปกินหมาล่านะครับ ไปกินหมูกระทะมาอย่างเงี้ย ตื่นมาก็เจ็บคอ เห็นไหมครับ อาหารการกินเนี่ยมีผลมากๆเลยครับ คอเราเพิ่งอักเสบ เราไปกินอาหารรสจัดที่มีเครื่องเทศนะครับ มีความร้อนความเปรี้ยวอย่างเงี้ย มันก็จะกระตุ้นสิครับ แล้วก็ย้ำอีกทีคนที่เจ็บคอมากๆเนี่ยหลายคนยังมีพฤติกรรม ซดซุปร้อนๆน้ำร้อนๆอย่างเงี้ย อันนี้มันโอเคนะครับสำหรับคนที่เจ็บคอเล็กน้อยแต่คนที่เจ็บมากๆหรือเราเรียกว่าเจ็บคอแบบบาดคอนะฮะอันนี้อาจจะต้องระวัง นะครับถ้าเรากินของร้อนมากๆหรือเผ็ดมากๆเนี่ยมันจะกัดคอและยิ่งทำให้เราเจ็บคอมากขึ้นดังนั้นสำหรับคนไข้ที่หมอเขาประเมินแล้วว่าคอมันอักเสบมากมันแดงมากเขาอาจจะให้ยาลดอักเสบหรืออาจจะเชียร์ให้อมน้ำแข็งนะครับหรือมียาชาพ่นคอหรือกลั้วคอได้อันนี้เป็นอีกกรณีหนึ่งคือเป็นสับเซตหรือเป็นส่วนน้อยของการเจ็บคอ โอเคนะครับถึงจุดนี้ผมพูดหมดละว่ามีอะไรที่เราต้องฟังและต้องระวังก็คือยาการปฏิบัติตนซึ่งสำคัญกว่ายานะครับ3คือฮะก็คือกลุ่มพวกเจ็บคอนะครับที่ต้องระวังอ่ะสุดท้ายที่ผมเห็นนะฮะพฤติกรรมอะไรฮะ ไปซื้อยาอักเสบ ยาอักเสบในที่นี้คืออะไรฮะในตลาดที่ชอบไปซื้อกันคืออะไรกินบูเฟ่นมาเนี่ยหมอคะหนูเป็นไข้หนูก็เลยไปซื้อบูเฟ่นมากิน เป็นไงครับจริงๆแล้วหมอทุกคนก็จะแนะนำถ้าไข้ไม่สูง อย่าเพิ่งซื้อยากลุ่มอักเสบมากินโดยที่ไม่ปรึกษาแพทย์นะฮะถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อน นะครับเพราะการกินบูเฟ่นโดยที่เราไม่รู้โรคเนี่ยอาจจะมีภัยให้กับเราได้ บูเฟ่นเนี่ยมันเป็นยาอักเสบทำงานผ่านตับผ่านไตนะครับก็อาจจะเพิ่มโทษให้กับเราโดยเฉพาะผู้สูงอายุถ้าเราเผลอไปซื้อบูเฟ่นมาให้เขากินเนี่ยกัดกระเพาะเป็นแผลในกระเพาะได้ถ่ายดำถ่ายเป็นเลือดได้โอเคนะครับบางคนถ้าโรคไตเขาปิ่มๆอยู่แล้วเนี่ยเราไปซื้อบูเฟ่นมาให้กินเนี่ยอาจจะทำให้ไตเขาวายเฉียบพลันก็ได้นั้นจะสังเกตว่าหมอเนี่ย เขาเวลามาตรวจเนี่ยเขาจะไม่ค่อยจ่ายบูเฟ่นถ้าเขาดูแล้วว่า ไม่จำเป็นนะครับ ดังนั้นถ้าจำเป็นเขาถึงจะจ่ายก็คือจ่ายสั้นๆเห็นไหมครับนิดๆเดียวเพื่อลดอาการอักเสบชั่วคราวแต่คงไม่ได้ให้กินยาวเป็นแผงโอเคนะฮะ อ่ะนี่ก็ฝากช่วงนี้ก็คนไข้มาเยอะเรื่องไข้หวัดใหญ่นะครับแล้วก็ไข้หวัดก็ยังเยอะแต่ว่าไข้หวัดใหญ่ก็ไม่น้อยแต่ไข้หวัดจะเยอะกว่าซึ่งหลักการที่ผมพูดเนี่ยมันใช้ได้กันหมดเลยนะครับฤดูฝนนี้ก็ ลองดูแลตัวเองกันให้มากขึ้นนะครับไข้หวัดเนี่ย2 วันก็หายครับถ้านอนดีๆดื่มน้ำเยอะๆหลีกเลี่ยง อาหารที่กระตุ้นคอเนี่ย2 วันก็หายครับอันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับอ่ะคำถามสุดท้ายคือนอนห้องแอร์ได้ไหมจริงๆไม่มีข้อห้ามนะครับ ส่วนตัวผมยังเชื่อในสูตรโบราณอยู่และผมก็ใช้กับตัวเองมาตลอดนะครับคือส่วนตัวเนี่ยเวลาป่วยเนี่ยโดยเฉพาะไข้หวัดเนี่ย ผมจะไม่ค่อยนอนห้องแอร์ นะครับถ้าจะเป็นแอร์ก็จะเป็นแอร์เบาๆ26 27แต่ส่วนใหญ่จะไม่นอนห้องแอร์เลยครับก็คือจะปิดแอร์อาจจะเปิดพัดลมเบาๆเพราะอะไรครับเพราะว่าผมจะชอบให้เหงื่อออกจะห่มผ้าห่มเยอะๆใส่ถุงเท้าอย่างเงี้ยให้เหงื่อมันออกเพราะว่าอันนี้สูตรโบราณที่ใช้กันมานานก็คือเวลาเรากระตุ้นให้ร่างกายมีความร้อนเนี่ย อย่างโบราณเขาบอกมันก็จะทำให้เหงื่อออก ช่วงที่มันร้อนเยอะๆมันก็จะฆ่าไวรัส เหงื่อออกก็จะทำให้เราหายปวดเมื่อยได้เร็ว อันนี้ผมแนะนำว่าลองทำดู แต่สำหรับใครที่มีข้อห้ามก็อาจจะไม่ต้องก็ได้ครับ ข้อห้ามในที่นี้ก็คือว่าเป็นเด็กเล็กมาก หรือเป็นผู้สูงอายุที่ไม่เหมาะที่จะกระตุ้นให้ตัวเอง มีความร้อนเยอะๆนะครับ แต่สำหรับวัยรุ่นเนี่ยผมคิดว่าเพียงแค่เราปิดแอร์นะครับหรือเปิดแอร์เบาๆ แล้วก็กระตุ้นให้เหงื่อออกหน่อยมันก็จะดี จะช่วยให้เราสบายตัวง่ายขึ้นโอเคนะ เพราะโรคไข้หวัดเนี่ยมันจะปวดเมื่อยตัวมาก นะดื่มน้ำเยอะๆครับ ลักษณะน้ำที่ผมแนะนำก็คือชั่วโมงละแก้วทำยังไงก็ได้ให้ฉี่เราใส เมื่อไหร่ฉี่เรายังสีเหลืองอยู่ หรือเข้มอยู่แสดงว่าน้ำเราไม่เพียงพอโอเคนะครับอ้าวก็ขอให้ผ่านฤดูนี้ไปแบบสบายๆไข้หวัดอยู่กันทุกปีครับไม่เป็นไร แต่ว่า จะสังเกตไหมครับว่าเราป่วยกันง่ายมากขึ้น ก็เราไปดูไลฟ์สไตล์เราหน่อยนะอ้าวขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับ หากใครที่สนใจหนังสือรู้รอดปลอดภัย สามารถสั่งผ่าน Line Official ได้ จะมีเจ้าหน้าที่ประสานในนี้ผมก็ได้สรุปนะฮะหัวข้อนะฮะสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าใครที่สนใจนะครับ สีภาษาค่อนข้างง่าย ลองไปอ่านดูนะครับ แล้วก็เริ่มใส่ใจสุขภาพปอด เพราะอีก 10 ปีข้างหน้า สุขภาพปอดจะเป็นปัญหาของสังคม